เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักปากกาอีกด้ามหนึ่งนะครับ ที่ผมไปได้มาใน Shopee ราคา 499 บาทนะครับ นั่นคือ Stylus Pen นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น Gen 10 นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันมาอันเดียวกับ Goojodoq อะไรนั่นหรือเปล่านะครับ Gen 10 แต่ว่าทางร้านบอกว่ามันคืออันเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้พิมพ์ แบรนด์โลโก้ไว้นะครับผมก็มาดูข้างในกันดีกว่าครับ เริ่มเลยข้างในก็จะมีตัวเป็นคู่มือนะครับ ผมก็ บอกคร่าวๆนะครับ ว่ามันต้องกดไอ้ปุ่มด้านหัวมันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเคครับ นี่ครับ ในกล่องก็จะเป็นตัวหัวปากกา1อันนะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วทีนี้ก็ให้ทุกคนถ้าสมมติว่าทุกคนอยากซื้อ ตัว Stylus Pen ตัวนี้ก็ ไปหาซื้อได้นะครับผม ตัวกล่องก็จะมีตัว หัวปากกา แล้วก็มีตัว สายนะครับ เป็น Type C เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูเลย โอเค เป็น Type C นะครับ แล้วก็มีหัวปากกานะครับ แล้วก็มีกล่อง ซึ่งมันก็กล่องมันก็ก้องแก๊งนิดนึงนะครับ โอเคครับ เรามาดูที่ตัวปากกาดีกว่าครับ ตัวปากกาโอเคสัมผัสนะครับ ตรงนี้จะเย็นๆ แสดงว่าตรงนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ส่วนหัวก็จะเป็น พลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น พลาสติกเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ถ้ากดตรงนี้มันก็จะมีสีน้ำเงินกับสีดำขึ้นนะครับผม เดี๋ยวมาลองใช้กันนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนนะครับ ออกจากตัว บลูทูธก่อนนะครับบลูทูธโอเค แล้วก็มากดตรงนี้ปึ๊บ ปากกาตัวนี้ไม่ต้องต่อบลูทูธนะครับข้อดีเลยคือ ไม่ต้องต่อบลูทูธแล้วก็น้ำหนักนะครับ ค่อนข้าง เบากว่าปากกา Apple Pencil 1 นะครับ อันนี้จะเบากว่านะครับ เป็น Stylus Gen 10 นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในแอป Note นะครับ เดี๋ยวผมจะ กั้นกลาง อันนี้วางมือได้นะครับ เดี๋ยวผมวางมือนะ ผมขีดนะ โอเค ว่าสวัสดีครับ อันนี้เป็น Gen 10 นะครับ สวัส ดีครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วทีนี้มันดู ไฮไลท์ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง มันก็จะไล่มานะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งตรงๆ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วพอเรา โค้งมา มันก็จะเป็น แล้วพอเราทำองศา มันก็จะ ใหญ่ขึ้น โอเค เรามาดูอีกไซส์หนึ่ง อันนี้เป็นสวัสดี ครับ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นยางลบ เดี๋ยวผมลองขีดตรงนี้ โอเค แล้วก็ลบ ปึ๊บ ค่อนข้างทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก อันนี้ก็เป็น ตัดแปะ ขยับได้ ปกติ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะปิดตัวนี้ โอเค มันก็จะเขียนไม่ได้นะครับ แล้วเราจะมาดูตัวนี้แทน ตัวนี้ราคา 3,500 มั้ง 3,500 3,800 ประมาณนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าราคาจริงๆเท่าไหร่นะครับ เพราะผมซื้อมานานแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะ ตัวนี้ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็คือออกนี้ปึ๊บ ผมลืมบอกไปเลยว่า ตัวนี้ใช้ Type C เพื่อชาร์จนะครับ เขาบอกว่าชาร์จ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงครึ่ง จะอยู่ได้ 20 ชั่วโมงนะครับ เวลาทำงานของมัน แล้วก็ จะสามารถ standby ได้ 90 วันนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมเพิ่งเขียนไปเมื่อกี้นี้ โอเค เดี๋ยวผมวางตรงนี้ก่อน แล้วเรามาดูนี้ คือ Apple Pencil 1 นะครับ โอเค ปึ๊บ ตัวนี้ก็คือ เราน่าจะรู้จักคุ้นเคยกันดีแล้วเนาะ ก็คือเสียบเข้าไปตรงท้ายนี้ โอเค แล้วมันจะให้เราเปิดบลูทูธนะครับ เราก็เปิดบลูทูธไป ตัวนี้จะต้องเปิดบลูทูธนะครับ ตัวนี้จะต้องเปิดบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ต้องเปิดบลูทูธ ถ้าปิดบลูทูธก็คือ ไม่สามารถใช้การได้เลย Apple สวัสดีครับ ตัวนี้จะให้ feeling ที่ค่อนข้างดีกว่านิดนึง จะให้ feeling ที่ค่อนข้างดีกว่านิดนึง เดี๋ยวเรามาดู ปากกาไฮไลท์กันนะ ปากกาไฮไลท์ มันจะไม่เข้มเหมือนตัวนี้นะครับ อันนี้ผมลงน้ำหนักเท่ากันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู โอเคครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะใกล้เคียงกันนะครับกับตรงนี้ แต่ตัวไฮไลท์หรือแรงเงาจะไม่ใกล้เคียงกันครับตัวนี้จะ มีการลงน้ำหนักที่ดีกว่า ตัวนี้จะลงน้ำหนักยังไงก็อย่างนั้นเลย เข้มเหมือนกัน โอเค เรามาต่อกันนะครับ หนังสือนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมเข้าไปสักอันหนึ่ง เดี๋ยวลองเขียนดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะผมไฮไลท์นะ ผมจะไฮไลท์ปากกา Apple Pencil นะครับ นี่ ไฮไลท์ของ Apple Pencil ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมต้องปิดบลูทูธก่อนนะ ตัว Stylus เราต้องปิดบลูทูธทุกครั้งนะครับ โอเค ตัวนี้ เข้าไปหน้าเดิมเลย นี่ เรากดปุ๊บ เห็นไหมครับว่าตัว Stylus จะเข้มกว่า ผมรู้สึกว่าตัว Apple Pencil นะ เขาจะเหมาะกับงานที่มีความเป็นศิลปะมากกว่า เพราะว่า มันคำนวณน้ำหนักได้ดี แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีกว่านะครับ แต่ตัว Stylus จะเป็น ปากกาที่ใช้เขียนใช้จดธรรมดานะครับ ไม่ได้ซีเรียสกับน้ำหนักของ มือมากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งราคาของ2ตัวนี้ก็แตกต่างกันอยู่ประมาณ 7-8 เท่านะครับ ตัวนี้นะ ซึ่งแล้วแต่ว่าจะหาได้ราคาเท่าไหร่นะครับ หมายถึง Apple Pencil 1 นะครับ แล้วความพิเศษของไอตัว Stylus Gen 10 นะครับ คือมันจะมีแถบแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย มันมีแถบแม่เหล็ก ซึ่งมีอยู่2จุดนะ หัวกับท้าย โอเค เดี๋ยวผมเอา iPad Air 4 มานะครับ ลองดูฮะ มันจะเป็นยังไง มันมีความสามารถในการ นี่ ค่อนข้าง แรงมากเลยนะครับ นี่นะ แต่มันไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าไปได้เหมือน Apple Pencil 2 นะครับ ผมว่า 500 บาทมันก็คุ้มแล้วนะ กับสิ่งที่มันให้มาขนาดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ขีดเขียนบน iPad Air 4 ดูนะครับ สวัสดีครับ โห พอมันทับกันมันก็ค่อนข้างส้มเลยนะครับ มันเหมาะกับการเขียนมากกว่าที่จะไปวาดรูปมากๆเลยนะครับ มันไม่น่าจะวาดรูปได้นะครับ เพราะว่ามันลงน้ำหนักได้ไม่ดีเท่ากับตัว Apple Pencil ของ Apple โอเคครับ อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ ว่าทุกคนหรือเพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อ ตัวไหนมากกว่ากันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าสมมติคนงบน้อยแบบผมอย่างนี้ก็อาจจะ เลือกเป็นเจ้าตัว Stylus Gen 10 อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็หาซื้อได้ตาม Shopee แหละ แต่ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ กับตัวเจ้า Apple Pencil 1 กับ Pencil 2 นะครับ ซึ่งผมไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อ Apple Pencil 2 มา รีวิวให้ดูนะครับ ก็ ต้องขอโทษด้วย เพราะว่า มันแพงจริงๆ ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกใจหรือผิดไปผมก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ